เพราะว่าคุณแม่นั้นคุณพ่อแม่นั้นก็หนักเกิงผู้ผ่าน้อยใหญ่สิเอายังมาซาดอกสังเสงบ่มีได้ เพิ่นทั้งสองได้ทำไว้แก่บุตรตาสุมลูกผิดหรือถูกพวกเจ้าเฮานั้นก็ยอมเห็น ให้เจ้าคิดเบื้องดื่มคิดเบื้องข้าวแต่กี่สมัยเมื่อเฮาเป็นเด็กตอนที่เฮายังเล็กยังเดินบ่เป็นก้าวพ่อแม่สาวเอาอุ้มบันเดินทางอุ้มเกียคือสนุกเอาเหลือยามเพิ่นพาเคลื่อนใหญ่เฮาไปขึ้นขี่คอมคือจังมวนกระดอจักตบบาตบหัวล้างเธอจับหัวหันระวังทางมันเลี้ยวเรื่องลองมือตบหัวตั้งกองกะทั้งห้องปีบหัวพ่อแม่เอ้ย เจ้ากะบ่โมโหถือว่าเป็นลูกเต้า พระคุณเจ้า จังแม่นลายน้อมพระคุณ